เคยได้ยินเรื่องโรงพยาบาลร้างตรงชานเมืองไหม เขาว่าเฮี้ยนสุดๆ มีคนเล่าว่าตอนเด็กๆ เคยแอบเข้าไปกับเพื่อน ด้วยความอยากลองของ เราเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ผ่านห้องผ่าตัดที่เครื่องมือยังวางอยู่ เหมือนมีคนเพิ่งใช้ จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงกระซิบ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ดังมาจากสุดทางเดิน เราหันไปมองหน้ากัน ตัวสั่นเทา เพื่อนคนหนึ่งบอก ใครวะ ใครเรียก เราไม่ตอบ แต่ในใจคิดว่าต้องรีบออกไปจากที่นี่ ทันใดนั้น ประตูห้องข้างหน้าก็เปิดเอง ภาพที่เห็นคือเงาตะคุ่มคุ่มเหมือนคนกำลังยืนอยู่ ความกลัวครอบงำ เราวิ่งสุดชีวิตออกมาจากโรงพยาบาลนั้น ไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย จนถึงทุกวันนี้ยังไม่รู้ว่าเสียงที่ได้ยินคืออะไร หรือเงาที่เห็นคือใคร แต่รู้แค่ว่า โรงพยาบาลร้างแห่งนั้น ไม่ได้ร้างอย่างที่คิด